คนละครึ่งเฟสสาม สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์ ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedomlife ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข้อมูลมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับในโครงการรอบนี้นะครับเขากลับมาพร้อมสิทธิจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์นะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะสามารถรับสิทธิเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันหรือว่าสูงสุดเนี่ยไม่เกิน สามพัน บาทตลอดทั้งโครงการนะครับแล้วก็เขาจะเริ่มให้ใช้สิทธิ์เนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขการลงทะเบียนสำหรับประชาชนกันเลยดีกว่านะครับหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยเท่านั้นนะฮะแล้วก็สอง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนย้ำนะครับว่าต้อง สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะฮะใครที่ไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับก็จะไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนได้นะครับสามนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกลงทะเบียนได้หนึ่งโครงการเท่านั้นนะครับแล้วก็สี่เนี่ยจะต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็ห้าไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผ่านบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถตรวจสอบสิทธิผ่านบัตรประชาชนได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับแล้วก็จะต้องไม่เป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับเพราะว่าสองโครงการนี้เขาจะให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะฮะแล้วก็การลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับสามารถลงทะเบียนได้สองช่องทางด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อนนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของคนละครึ่งได้นะครับเนาะแล้วก็ส่วนที่เคยได้รับสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปกดรับสิทธิ์ได้ที่แอปเป๋าตังได้เลยนะครับแล้วก็ ครับก็ในส่วนของรอบนี้นะครับเขามีหมายเหตุนะครับว่าสามารถเปลี่ยนแปลงการลงทะเบียนได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเพื่อเปลี่ยนไปใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะฮะผ่านแอปเป๋าตังภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเท่านั้นเนาะครับก็รอบนี้นะครับเพื่อนๆที่เคยลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะถ้าใครนะครับอยากสละสิทธิ์หรือว่าอยากจะเปลี่ยนไปใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยก็จะสามารถดำเนินการได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเพื่อนๆจะต้องดำเนินการภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้เนาะครับก็หวังว่านะครับรอบนี้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับจะลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้กันทุกคนเนาะคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งใหม่นะครับอย่าลืมติดตั้งแอปเป๋าตังไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นเวลาเราจะใช้ซื้อของเนาะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมก็จะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ